ที่มาของชื่อจะดับก็ไม่เคยดับ พิ้งกี้ สาวิกา อยู่วงการมาทั้งชีวิตจนได้ฉายาว่าแมว 9 ชีวิต พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช ที่ฟาดพลังการแสดงทุ่มเทให้กับ Club Friday The Series 12 รักซ่อนเร้น ตอนรักซับซ้อน เมื่อปี 2562 จนกลับมาแจ้งเกิดบนถนนบันเทิงแบบสุดปัง หลังจากหายหน้าไปพักใหญ่ๆ เรียกว่ากลับมารับงานละครเมื่อไหร่ทุกชิ้นงานการแสดงปังสุดๆ คิดเห็นยังไงกับการที่เขาตั้งฉายาว่าเป็นพิ้งกี้แมว 9 ชีวิต พิ้งกี้บอกว่าจริงๆก็ดีนะ พอรู้สึกว่าเราโตมาพร้อมกับแฟนคลับ แฟนคลับก็เหมือนโตมากับพิ้งกี้อะ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นภาพเราตั้งแต่เล็กจนกระทั่งโต หายไปบ้างแต่ก็ยังกลับมาได้ เขาเรียกว่ารักษาผลงานแล้วก็รักษาความเป็นมาตรฐานของตัวเราเองเลยนะคะ ก็สัญญาว่าเราจะพยายามรักษามาตรฐานตรงนี้ พัฒนาในการเป็นนักแสดงขึ้นมาเรื่อยๆไม่ให้ผิดหวังค่ะ ในชีวิตพิ้งกี้ผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมาก็เยอะ ถามจริงๆวงการบันเทิงสอนอะไรเราบ้าง พิ้งกี้ได้ตอบว่าวงการบันเทิงก็คือเรื่องชีวิตที่เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการที่จะ balance กัน ชีวิตจริง ชีวิตในละครมันไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้อง balance ทั้งสองอย่างให้ควบคู่กันไป และก็อยู่กันได้แบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ เรียกว่าถ้าใครมีโอกาสได้ร่วมงานกับพิ้งกี้แล้ว ต้องบอกว่าเธอคือนักแสดงมืออาชีพมาก ไม่ว่าจะเจอปัญหากี่ครั้งหรือกี่เรื่อง แต่สำหรับตัวของพิ้งกี้เอง ก็จะสามารถผ่านเรื่องทุกอย่างไปได้ด้วยดี และกลับมายืนในจุดเดิมได้อย่างสวยงามอีกครั้ง และเชื่อว่ายังมีคนที่รักเธอไม่น้อย และคอยให้กำลังใจเธออยู่เช่นกัน เธอเปรียบเสมือนแมว 9 ชีวิต ที่แม้จะเกือบเสียชื่อกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ฝีมือการแสดงของพิ้งกี้ที่แสดงได้เลิศทำเอาคนดูอินเกียรตินางดีนี่ ชนิดอยากตบในความร้ายกาจแอปใสแอปแบลเรื่องผลงานการแสดงของนางไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆ สำหรับสาวพิ้งกี้ไม่เสียแรงที่สั่งสมประสบการณ์บนวงการบันเทิงมาตั้งแต่เล็ก ด้วยบทดีนี่ที่ต้องเป็นนางแบบหุ่นเลิศ พิ้งกี้อาจมีรูปร่างที่เตี้ยต่ำไปนิด จึงขัดตาทิชชี่ไปหน่อย แต่เรื่องของหน้าตาทิชชี่ให้คะแนนเต็มร้อยเลยค่ะ จะมองนางมุมไหนนางก็ดูดีสวยคมไม่มีที่ติ เป็นดาราที่หน้าสวยเป๊ะตั้งแต่ตอนเล็ก เรียกว่าไม่ได้ทำหน้าใดๆมาเลยก็ว่าได้